สวัสดีครับนะอยู่กับผมนะครับน้าเอกช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa นะครับ วันนี้ก็ มีรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับมานิดหน่อยนะครับประมาณ 13-14 ตัวนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับถ้าได้ยินเสียงรถมอไซค์อะไรดังๆนี่ต้องขออภัยนะครับบ้านอยู่ติดถนนมากเลย รถเยอะ เพิ่งแกะเสร็จนะครับเพิ่งแกะกล่องเสร็จก็เลยมานั่งทำคลิปเลยนะครับยังไม่ได้เช็คสภาพรอกอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องราคาด้วยก็ยังไม่ขอแจ้งนะครับต้องเช็คใบ list ราคาก่อนยังจำทุนไม่ได้เลยนะครับ สภาพด้วยเหมือนกันนะครับก็ ดูร่องรอยภายนอกอะไรอย่างนี้สภาพภายนอกไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตัวไหนขายก็เดี๋ยวมาทำคลิปและแจ้งราคาในคลิปเลยนะครับทีละตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ ดูว่ามีอะไรมาบ้างครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรอกทรงกลมคาคาสต้า100 XT นะครับหมุนขวา รอกเบสทรงกลมนะครับงานเหยื่อปลอมนะครับช่อนชะโดนะครับเหมาะเลยครับสภาพ หย่อนสวยไปเยอะหย่อนสวยไปเยอะนะครับร่องรอยเยอะนะครับคราบสกปรกคราบน้ำก็ยังมีนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิ <laughs> ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ สายได รอบนี้สายไดมาเยอะนะครับสายไดนะครับนาๆสายไดเตรียมตัวได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น T3 M MX นะครับ1016รอบน่าจะเป็นสีทองมั้งครับเพราะว่าเห็นเพจขันน็อตนี่มันเป็นสี รอบน่าจะเป็นรอบ6ครับเพราะว่าเห็นเพจมันเป็นสีทองนะครับ ไดว่าสัญลักษณ์มันสีทองก็6นะครับสีแดงก็ประมาณ7-8นะครับ ก็หมุนขวานะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับสภาพ โอเคอยู่นะครับตัวนี้ไป ตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชิมาโน่นะครับ ตัวนี้ เป็นอเดบารันนะครับปี09นะครับมันไม่มีกล่องนะแต่ว่า มันมีคู่มือมาให้ มีรอก หมุนขวามีถุงของชิมาโน่ด้วยนะครับถุงแท้นะครับถุงไม่รู้เป็นของแบรนด์ของยี่ห้อของรุ่นไหนนะครับแต่ นี่ ถุงไม่รู้จะเก็บไว้ใช้เองหรือจะขายให้ไปด้วยก็ไม่รู้นะ เจแปนนะครับ นี่ ลืมให้ดูรอกอีก <laughs> นี่ มีจุดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ร่องรอยขีดข่วนธรรมดานิดหน่อยนะครับ รอบ 5.8 หมุนขวา ถือว่าสวยนะครับ 8-90% นะครับสภาพ ตัวต่อไปเลย <coughs> ตัวนี้ก็เป็น T3 นะครับ T3 นะครับMX เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีแขนเดิม เป็นแขนคาร์บอน หนอบก็เป็นเหมือนฟองน้ำ เป็นโฟม เป็นฟองน้ำนะครับ เบาๆ นุ่มๆ นะครับ มีสายฟูโรมาด้วย ก็สภาพพอๆกับ ตัวนี้เลยนะครับ พอๆกันเลย มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ตัวนี้หน้า เอ้ย ตัวนี้รอบอะไรผมก็ไม่ดู ไปดูก่อนนะ ผมไม่แน่ใจแล้ว ชักไม่แน่ใจแล้ว เพจเดิม ว่าไม่รู้ว่าเพจเดิมมันหรือเปล่านะ มันเปลี่ยนเพจมาใหม่หรือเปล่านะ เปลี่ยนแขนมา เป็นแขนคาร์บอนก็ไม่รู้ว่าของค่ายไหนนะครับ เป็น ไม่น่าจะมีแบรนด์หรอกนะ แขนดูแล้วน่าเป็นแขนคาร์บอน ทั่วไปนะครับ ตัวต่อไปเลย ตัวนี้เป็น DC นะครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวของวันนี้นะครับ ระบบ DC ที่มานะครับ มีตัวเดียวนะครับวันนี้ เป็นเมทาเนียมนะครับ เมทาเนียม MG DC นะครับ ของ Shimano นะครับ รอบเท่าไหร่วะ รอบ6นะครับ โอ้สภาพรอกก็ ยังสวยอะ ยังสวยอะ นี่ ยังสวยอะ DC ไม่ได้ค่อยได้ยินนะ เสียงรถดังไปหน่อย เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึงนะฮะ มีตัวเดียว DC รอบนี้ สายได้อีกแล้ว ทาทูล่าครับ มีกล่อง คู่มือ TWS นี่ ทาทูล่า สีแดงนี่รอบ7นะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์ไดว่านะครับ ดูนะครับ ถ้าสีเหลืองมันน่าจะเป็นพวกรอบ6นะครับ สีดำมันจะเป็นพวกรอบ5นะครับ สีดำไม่ค่อยจะเจอ จะเป็นพวกสีดำนี่จะอยู่พวก อะไรอะ เอาเอ S S V ว่า S S S V ว่าน่าจะมีนะครับ รอบ5ทาทูล่ารุ่นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ รอบ5นะ อันนี้รอบ7นะ สีแดงเห็นไหมสัญลักษณ์มัน สัญลักษณ์สีนะจำไว้ได้เลยนะครับ ใครยังไม่รู้ตรงนี้นะครับ นี่ มีรอยอยู่ด้วย นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ เนียนๆเลยครับ หมุนเมื่อกี้ดูรอบ7 กริปกริปกริปนะครับ ระบบเฟืองนะครับ ลื่นปลื้ดด้วย เนียนด้วยนะครับ นี่ รอกญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้แหละครับ รอกญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้แหละครับ ใครชอบ สภาพรอกแบบนี้ติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ อยากได้ของถูกก็ต้องติดตามนะครับ สุดๆจริงๆเลยบ้านผม เสียงรถ ใครอยากมีบ้านติดถนนก็ต้องทำใจแบบนี้ฮะ สบายอยู่นะ แต่ว่าเรื่องเสียงก็แบบนี้แหละ <laughs> อันนี้ก็อีกแล้ว ทาทูล่า SV นะครับ นี่รายละเอียดมันรอบ7นะตัวนี้ นี่ เห็นไหมรอบ7ก็สัญลักษณ์มันของรอบ7ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ สวยป่ะ ของใหม่บ้านเราอยู่เท่าไหร่6,000กว่าได้ไหม 6-7,000 ได้ไหม หรือลงมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ผมไม่รู้นะ ของใหม่บ้านเรา มีกล่องมีคู่มือนี่ ติดตามช่องได้เลยนะครับ ลงเมื่อไหร่ก็ ติดตามเอาแล้วกันนะครับ บอกไม่ถูกจะลงเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้ก็หาค่อนข้างยากนะครับ อะไรวะเนี่ย มอแทนนะครับ มอแทนนะครับ ใช่ไหม อ่านผิดหรือเปล่า ก็คล้ายๆทาทูล่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะ work กว่า <laughs> ดู work กว่าอยู่แล้วนะฮะ รอบ8ด้วย รอบ8ด้วย หมุนขวานะครับ รอกญี่ปุ่นนะครับ รอบ8นะครับ ยังกริกเลยนะครับ มือ2ญี่ปุ่นนะครับ ยังกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ ไม่ได้โม้นะ นี่จริงๆนะเนี่ย เนียนเลย นี่ แบบนี้ ก็มีรอยขีดขูด ขูดขีด อยู่บ้างแหละนะฮะ มีรอยอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ นี่อย่างนี้ รอยอย่างนี้ ตัวนี้มัน โอ้ Make in Thailand นะฮะ โอ้ ไทยเราผลิตนะครับ แต่ตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ พวกทาทูล่า พวก T3 เนี่ยจะไทยผลิตนะฮะ เดี๋ยวดูตัวนี้ดิไทยเปล่า ตัวนี้ก็ไทยแลนด์นะฮะ แต่ตัวนี้ แต่รอกพวกนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นหมดนะครับ ไม่ใช่รอกในบ้านเรานะครับ รอบ7อีกแล้วนะครับ SSSV นะครับ นี่ SSSV นะฮะ ตัวนี้เป็น Japan นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะใกล้หมดแล้วอีกนิดนึง อีก 2-3 ตัว ตัวนี้หมุนซ้ายนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน หน้ายักษ์นะครับ ตัวนี้เป็น1รหัส103นะครับ TDZ ก็สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับไม่ถึง 3,000 นะครับ ไม่ถึง 3,000 นะครับแต่ไม่รู้เท่าไหร่เอาไว้ก่อน ตัวนี้ดูแล้ว รอบนี้ไดว่ามาเยอะนะครับ ไอตัวนี้ก็ไดว่านะครับ ไดว่าแม็กฟลอสนะครับแม็ก ใช่ไหม ก็ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีตัวหนังสือเขียนอยู่ด้วยนะครับแต่ตัวนี้มันน่าจะโดน มันน่าจะลบหายไปแล้วนะครับรอยนะครับ แต่โดยรวมก็ยังสวยนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นชิมาโน่นะครับ ตัวนี้รอบต่ำนะครับรอบ5นะครับ เอาไว้เดินหนอนเอาไว้อะไรพวกนี้ตีปลาช่อนอะไรพวกนี้ได้นะครับ รอบต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ10 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวเช็คสภาพเสร็จ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิป ทีละตัวเลยราคาในคลิปทุกตัว ขายทุกตัวว่างทุกตัวด้วย ติดตามกัน ดีๆนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับรอกไม่แพงแน่นอนนะครับ แบ่งปันนะครับแบ่งปันน้าๆนะครับ เพื่อนกันพวกกันนะครับแบ่งปันกันไปใช้นะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ